สวัสดีครับพบกับผมครับ Rothkung ครับวันนี้เรามีเคสคอมพิวเตอร์จาก NZXT มานำเสนอครับ เป็นรุ่น เอช เก้า Elite ครับ เป็นพรีเมียมเคสจาก NZXT ครับ มือใหม่หัดประกอบมากองกันตรงนี้ได้เลยครับสำหรับใครที่สนใจเคสคอมพิวเตอร์ประกอบณเวลานี้มาดูกันเลยว่าเจ้า เอช เก้า Elite จาก NZXT จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น Fast Speed นะครับ โอเค นี่ แค่กล่องเปล่าๆก็สวยงามแล้ว เอาตรงนะ กล่องธรรมดาก็ดูดูเฉียบแล้วอะเออ เปิดออกมา ยังสวยบอกเลย โคตรสวย อันนี้ให้ดูก่อนนะครับว่าภายนอกเป็นอย่างนี้นะครับ กระจกมีสองด้านนะครับ ด้านหน้านะครับ กับด้านข้างแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับจะมีตัวพัดลมนะครับที่แถมมาให้นะครับสามตอนเลย แล้วก็มีพัดลมด้านหลังอีกหนึ่งตอนนะครับอ่าเป็นดีไซน์แบบ Dual Chamber นะครับนี่ Dual Chamber แบบไหนก็คือมันจะมีสองห้องนะครับห้องหนึ่งก็คือเป็นห้องที่เราประกอบคอมพิวเตอร์ถูกไหมนะครับวางเมนบอร์ดชุดน้ำการ์ดจออะไรอย่างนี้นะครับ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นเรื่องของการจัดสายไฟมีความ flow นะครับนี่ดูด้านหลังได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมีความ flow นะครับเป็นลายฉลุนะครับเฮ้ยสวยมากเลยอะ <laughs> ด้านบนนะครับ โอ้บอกเลยว่าช่องความ flow เนี่ยค่อนข้างมีเยอะเยอะเลยล่ะ มีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ NZXT เยอะแยะมากมายอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีอะไรอีกนะโอเคณเวลานี้กระจกน่าจะเป็นเอ่อ temper glass แหละนะครับ ที่เป็นแบบนิรภัยมาให้นะครับ แต่ผมก็บอกตรงไม่ค่อยถูกโลกกับกระจกเคสเท่าไหร่นะครับไขน็อต หนึ่งจุด นะครับ ตรงนี้ตัวนี้สามารถถอด กระจกที่เป็น temper glass ด้านหน้าออกนะครับ โดยการถอดน็อตนะครับ ค่อยๆนะครับ นะครับอ่ะก็ยกขึ้นครับ ยกเบาๆนะครับ ยกเบาๆนี่นะครับ ออกมาแล้ว ของให้เราหรือ <laughs> เป็นกล่อง ของเล่นอีกนะครับ กล่องใหญ่เลยนะครับ มาดูกล่องเครื่องมือครับว่ามีอะไรบ้าง โอเค เป็นชุด Adapt นะครับสำหรับด้านบนนะครับ เป็นเหมือนอะไหล่หนึ่งชุดมาให้นะครับ เวลาที่เราใส่ กับชุดน้ำที่เป็น สอง ตอนที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับนี่หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรสองตอนด้านในนะครับ สามารถที่จะ เปลี่ยนได้เพราะสิ่งที่ให้มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรสามตอนนะครับนะก็ใส่ใส่ได้เป็น สาม ตอนด้านหน้านะครับ ในส่วนของภายในนะครับพัดลมที่ติดมาให้เป็น อาร์ จี บี นะครับ อาร์ จี บี อยู่ สาม ตัวเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรสามตัวเลยนี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับเมนบอร์ดจะรับเป็นเอ่อ เอ ที เอ็กซ์ นะครับ เป็นบอร์ด A แบบ เอ ที เอ็กซ์ นะครับ เป็นแบบ Mid Tower นะครับ แล้วก็เป็นเอ่อ Micro เอ ที เอ็กซ์ แล้วก็ ไอ ที เอ็กซ์ นะครับสำหรับใครที่จะประกอบกับเมนบอร์ดนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกนะก็แน่นอนเป็นไฮไลท์ของเขานะครับ เป็นตัวบังสาย แต่ตัวบังสายตัวนี้นะครับ ด้านข้างจะมีกระจกนะครับ เป็นใสๆบังไว้ให้ด้วยนะครับ นี่บังไว้ให้ด้วยนะครับ ด้านหลังอย่างที่บอกนะครับ เป็นแบบ flow สวยงามนะครับ เพื่อระบายอากาศนะครับ ก็มีน็อตนิรภัยตรงนี้นะครับ ถอดออกปั๊บนี่นะครับ เป็นหมุดยึดอยู่นะครับ ในส่วนของฝาหลังนะครับ นอกจากจะเป็นลายฉลุแล้วเขาเรียกว่าตะแกรงนะครับ ฟิลเตอร์อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นที่มีขนาดเล็กนะครับ เวลาที่ระบายอากาศหรืออากาศที่ดูดเข้าไปนะครับ ผ่านพัดลมนะครับนี่พอเปิดเข้ามานะครับ ก็สังเกตว่ามันจะเป็นห้องให้คุณเล่นได้อย่างเต็มที่นะครับ ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับ ใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปได้นะครับ นี่เป็นก็ มาอันนี้ก็เอาไว้ใส่ bay ที่เป็นฮาร์ดดิสก์ของเล่นมาให้อีกหนึ่งชุดนะครับปึ๊บนี่มานะครับ เป็น peripheral นะครับนี่เยอะแยะมากมายนะครับ เพียบเลยแล้วก็มี cable tie มาให้ เคเบิลส่วนใหญ่น่าจะเป็นตัวที่ ใช้ตัว eSATA Power นะครับ ก็ตัวที่เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เพื่อเสียบกับตัวที่เป็น เมนบอร์ดนะครับ เอาไว้ใช้กับเรื่องของ Information ใน NZXT Cam นะครับ ตัวสายหลักของเมนบอร์ดนะครับ ที่เป็น ไอ โอ Panel นะครับนะครับ ก็จะมีกล่อง control ของ NZXT ติดอยู่ในนี้เลย สามารถที่จะต่อ พวกพัดลมที่เป็นสาย พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดตรงนี้เห็นไหม เขาบอกว่า remove screw วืบวืบวืบ นี่ปึ๊บ เอาออกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น bay ใส่ เอส เอส ดี ได้เลยนะครับนะครับ มีตัววางนะครับ ล็อกกันหล่นอยู่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุด อะไรอีก อะไรอีก cable tie นะครับ เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ เอาไว้จัดสายสวยงาม คราวนี้ power supply จะวางในตำแหน่งไหนก็จะวางในตำแหน่งด้านบนตรงนี้ นะครับ ก็คุณสามารถใส่ power supply เอาไว้ในตำแหน่งนี้ได้เลยครับนะครับ คุณก็สามารถที่จะวาง บนฐานที่มันรองรับได้เลยสะดวกมาก คือการดีไซน์ Chamber แบบ Duo เนี่ยมันข้อดีมันก็คือไอตัว maintenance ด้านในเนี่ยมันค่อนข้างทำได้ง่ายมากนะครับ การถอดต่างๆของ NZXT อ่ะคือมันทำได้ง่ายตั้งแต่สมัยแรกๆอยู่แล้วอะเออเนี่ยถอดออกมานะครับ ด้านบนตรง ไอ โอ Panel มีตัวฟิลเตอร์นะครับนะถอดทำความสะอาดได้นะนะครับ ถอดทำความสะอาดได้เลยนะครับ ถอดออกมาได้ ส่วนของด้านบนทำมาให้ง่ายๆเข้าไว้อะก็คือมีสลัก นะครับ หมุนตามจุดต่างๆสกรูนิรภัยนะ อ้าว ออกเลยเหรอ ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สำหรับใส่ชุดน้ำสามตอนที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรสามใบ หรือต้องการให้นะครับ มันก็จะให้ตัวนี้มาด้วยนะครับที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรสองตอนนะครับ มุมนี้ใช่ป่าวะ แล้วก็ล็อกเข้าไป คุณก็ได้ช่องที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ โอเค ภาพรวมของ NZXT H เก้า Elite นะครับ ก็เป็นเคสที่ค่อนข้าง flow นะครับ แล้วก็เหมือนผลิตออกมาให้ ง่ายต่อการประกอบสำหรับมือใหม่นะครับ เป็น Ecosystem แบบหนึ่งของตัว NZXT นะครับสำหรับใครที่มีอุปกรณ์พวก NZXT อยู่แล้ว เช่นชุดน้ำที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรหรือถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรสามตอนอะไรเงี้ยสามารถใส่ adapt เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วอุปกรณ์ต่างๆถอดง่ายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาหลังฝาหน้าหรือว่าเป็นชุด adapt ต่างๆ รวมไปถึงด้านหลังนะครับมีห้องที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ดีไซน์ในการวางอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าเป็น power supply หรือสายไฟต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองประกอบกันดูครับ และนั่นก็คือเจ้าตัว เอช เก้า Elite Series Case ของ NZXT อีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะประกอบด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มือใหม่ทั้งหลายกำลังมองหาเคสที่ดูแล้วมินิมอลแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ที่เป็น Ecosystem ของ NZXT พอสมควรเลยนะครับคือเอื้อประโยชน์ให้กับอุปกรณ์ต่างๆที่ออกแบบมาเป็นเซตเดียวกันกับ NZXT นะครับโดยเฉพาะที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษอย่างเช่นการออกแบบดีไซน์ที่เป็นแบบ Dual Chamber นะครับของเจ้าตัว เอช เก้า Elite ตัวนี้นะครับมันทำให้มี space ในเรื่องของการเล่นในการออกแบบแบบ Dual Chamber มีส่วนช่วยในเรื่องของการ maintenance สายต่างๆนะครับในการจัดเรียงสายให้ดูสวยนะครับแล้วก็ให้ดูเรียบร้อยนะครับรวมไปถึงการเดินสายรอดสายต่างๆนะครับก็ทำได้อย่างสะดวกมากๆนะครับกับเจ้าตัวเคสตัวนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของความสวยงามไม่ต้องพูดถึงครับกับ อาร์ จี บี Fan ที่ให้มานะครับสามตัวที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรค่อนข้างมีลมที่แรงเลยทีเดียวนะครับระบายอากาศได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็รอบๆเคสครับมีเรื่องของการออกแบบในการระบายความร้อนได้ดีอยู่แล้วนะครับโดยที่หลายๆคนมีความกังวลว่าถ้าเป็นเคสกระจกนะครับตัวนี้มันจะทำให้เกิดความร้อนสะสมภายในเครื่องไหมจะบอกเลยว่านั่งอยู่ตอนนี้นะครับลมที่พัดออกมาจากพัดลมท้ายเคสนะครับค่อนข้างแรงพอสมควรเลยเนี่ยตอนนี้นะครับเออเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับก็ทำให้วางใจได้เลยนะครับเรื่องของการระบายความร้อนนะครับเอาตรงนะมือใหม่ทุกคนสามารถที่จะประกอบได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวหนึ่งเลยครับบาดเจ็บนะครับเพราะเหลี่ยมคมค่อนข้างน้อยนะครับสองก็คือกว้างนะครับสามารถที่จะวาง layout ได้ค่อนข้างเยอะนะครับปรับแต่งอะไรได้ค่อนข้างเยอะสามก็คือในเรื่องของความสวยงาม Airflow ต่างๆแล้วก็ไม่ว่าจุดลอดสายการเดินสายต่างๆแล้วก็ลูกเล่นต่างๆในเรื่องของ mechanic นะครับการมีจุดหมุนตัวสกรู safety ต่างๆการถอดออกประกอบเข้าทำได้อย่างแนบเนียนเลยนะครับแล้วก็ง่ายดายมากนะครับยิ่งถ้าใช้กับอุปกรณ์ของ NZXT อย่างที่บอกไปเป็น Ecosystem ของเขาแล้วยิ่งทำให้มีประสิทธิภาพในการประกอบแล้วก็ในการเล่นและอีกอย่างหนึ่งนะครับดีไซน์ก็จะสวยด้วยนะครับจะเป็นเหมือน NZXT Set ที่คุณต้องการเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับคลิปหน้ามีอะไรรอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกับผมใหม่ Rothkung กับเพจ EasyPlay by Rothkung ได้ในครั้งต่อไปวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ